สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอิงสาวน้อยเพชรแพงทุกท่านค่ะ ว่านี่เฮาก็เห็นคลิปวิดีโอนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่เฮา บ่ฮู้มาก่อนนะคะบ่รู้พระเอกหลายคนก็บ่รู้มาก่อนบ่รู้มาก่อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิ อ่ามีความสามารถตอนเรียนชั้นประถม ได้รางวัลนะคะชนะเลิศ เป็นแชมป์ ของระดับประเทศสามสมัยเลยนะคะเมื่อวานนี้โอ้ยนะคะได้ก็ชื่นชมน้องหลายๆนะคะชื่นชมน้องหลายมากๆนะคะน้องตอนอยู่ประถมน้องบ่เคยเว้าให้อันผู้ใดฟังเลยนะคะน้องเป็นคนถ่อมตัวบ่คุยโมโอ้อวดเลยนะคะถ้าบ่ถามก็บ่ตอบเด้อเด็กน้อยคนนี้นะคะ หลายท่านหลายคนก็ชื่นชมชื่นชอบน้องโอ้ดีใจค่ะเห็นน้องน้องอ่ามีความมุมานะมาตั้งแต่ปสองนะคะคุณครูนภาพรอุ่นชัยนะคะเพิ่นก็เป็นครูประจำชั้นน้องเนาะค่ะฝึกสอนน้องพาน้องไปร้องเพลงหม้องนั้นหม้องนี้นะครับ อ่าเฮาเห็นคลิปเมื่อวานนี้เฮาก็โอ๊ยประทับใจหลายนะคะทำประทับใจมากๆแต่มื้อนี้นะคะมื้อนี้ปอแดงได้ไปเข้าไปเบิ่งอ่าคลิปวิดีโอนะคะในช่องของคุณดีเลิศประเสริฐศรี อ่าเพิ่นเอามาออกให้เบิ่งอีกแล้วนะคะเป็นการอ่าถามของลูกสาวของคุณครูนภาพรอุ่นชัยถามแม่ว่าแม่มีความรู้สึกจังใดว่าซั่นคลิปที่เพิ่นไปตอนไปถ่ายทำอยู่ ช่อง เอ็น บี ที ช่องสิบเอ็ดนั่น และตอนนี้ดังมากว่าซั่นถามความรู้สึกของแม่นะครับเนี่ยก็จดมาได้ค่ะจำจำบ่ค่อยได้เบิดเนาะนะคะน้องก็ถามว่าลูกสาวเพิ่นถามเนาะว่าแม่ เขาเขาอยู่ในเฟซเขาเอาในเฟซเห็นในเฟซบุ๊กว่าซั่นยามว่างแม่ก็ดูอยู่ดูอุ๋งอิ๋งว่าซั่น ดูอุ๋งอิ๋งอยู่มันทำให้อ่า เราเรายิ้มออกเวลาดูแล้วก็ยิ้มออกมันคุณครูเว้านั่นนะคะยิ้มออกทำพอเป็นกำลังใจคิดฮอดอุ๋งอิ๋งบ่ซั่นลูกสาวเพิ่นถามอันคิดฮอดอยู่ถามว่าคิดฮอดบ่มันก็อยู่ในใจแล้วเว้าในใจครูอันคุณครูเพิ่นว่าอยู่ในใจเสมอ อยู่ในใจเสมอก็คิดฮอดเสมอในใจเสมอ ก็คืออยู่ในใจตลอดเวลานะคะ มันนี่ก็ว่าดีใจกับอ่าแล้วก็เราก็ว่าดีใจกับเขาที่เขาทำสำเร็จนะคะแล้วก็ดีใจกับเขามากบอกว่าอยู่ในใจเสมอเราบอกโอ้ดีอยู่ในใจเสมอกับเนาะแล้วภาพไปตั้งสาม สามปีซ้อนเนาะได้ได้แล้วก็ตอนมาแล้วอีกหลังมาได้รางวัล รางวัลอันรองชนะเลิศเนาะ แล้วก็ลูกสาวเพิ่นว่าน้องอันเพิ่นเพิ่นถามว่ามีอ่าตอนนั้นนะว่าตอนตอนแม่พาไปพาน้องอุ๋งอิ๋งไป ไปเดินสายนั่นนะคะน้องได้เงินอันแต่น้องน้องบ่เก็บไว้เองนะแม่ว่าจังได๋แม่ แม่เพิ่นก็เว้าเนาะว่าอ่าน้องน้องบ่เก็บเองน้องเอาเอาไปให้ยาย บางบางคำเว้าปานใดก็อาจสิจำมาผิดก็มีเด้อค่ะทุกท่านขออภัยก่อนนะคะเพราะว่าปานใดก็จดมานำแน่จดผิดจดถูกก็ได้นะคะ อ่าเพราะว่าจำจำบ่ได้เบิดเนาะบางทีก็จดมาผิดก็มีปานใดก็เว้าตามนี้ก็ถ้าแม่น อ่าปานใดจำมาผิดหรือเว้าผิดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะทุกท่าน ทำไมไม่เก็บไว้เป็นส่วนตัวบ้างว่าซั่น คุณครูเพิ่นบอกอุ๋งอิ๋งนั่นนะคะ อุ๋งอิ๋งได้มามีแต่เอาไปให้ยายว่าซั่น นะคะเพื่อจะได้ซื้ออะไรในเผื่อวันข้างหน้าเผื่อของจำเป็นในวันข้างหน้านะคะจะได้ซื้อ ของส่วนตัวเล็กๆน้อยๆว่าซั่น น้องอิงว่าไม่เป็นไรค่ะว่าซั่นเอาไว้เอาให้ยาย ใช้กับยายทุกอย่างยายก็ support ไม่มีก็ขอยายใช้ว่าซั่น ยายที่น้องอิงอยู่นำน่ะโอ้ยอุ๋งอิง สุดยอดจริงๆนะคะเด็กกตัญญูรู้คุณได้เงินมาบ่ก็เก็บไว้เจ้าของได้แม่นแต่บาทเดียวก็บ่เก็บไว้เอาให้ยาย ใส่กับยายเวลาบ่มีก็ขอยายทุกมื้อนี่ก็ยายก็ support support อุ๋งอิงอยู่แล้วว่าซั่น น้ำใจเด็กน้อยคนนี้ฟังแล้วน้ำตาไหลทุกท่าน น้ำตาไหลน้ำเลยโอ้ยอีหล่า เอาให้ยายเพิ่นเลย นะคะทุกท่าน ค่ะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ถามว่า อุ๋งอิงเป็นคนจังไดนะเพิ่นละเว้าว่าคุณครูนภาพรเพิ่นเว้าอุ๋งอิงนะคะฟังแล้วน้ำตาไหลอีกค่ะทุกท่าน ฟังแล้วก็น้ำตาไหลอีกนะคะคุณครูเพิ่นเว้าออกจากใจจริงของเพิ่นเลยกับที่มีความรู้สึกต่อน้องอุ๋งอิงนะคะบอกว่าน้องอุ๋งอิงเป็นคนเป็นเด็กน่ารัก เป็นน่าน่ารัก เป็นเด็กใสซื่อว่าซั่น เป็นเด็กอ่า เงียบๆนะคะ เป็นเด็กที่เงียบๆนะคะเงียบๆ แต่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ว่าซั่นเราเว้าว่าเราเว้าเราเว้าค่ะเพราะเราคุกคีมาตั้งหลายปีเนาะอันคุณครูเพิ่นน่ะแต่จิตใจแต่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่นะคะ มีความกตัญญูนะคะ รู้จัก เขารู้จักเราเราบอก เป็นคนเจียมตัวพร้อมเป็นคนเจียมตัวเพื่อนๆในห้อง อ่าเพื่อนๆในห้องรักอุ๋งอิง หมดทุกคนเลยว่าซั่น อ้าวแม่นอีหลีเนาะทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องกับคือกันเลยมีมีเป็นแบบนี้คือกันนะคะยังบ่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะที่เราเห็นนะอัน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เห็นกันมากอะยังเหมือนเดิมนะคะคุณครูยังเหมือนเดิมน้องอิงก็ยังเหมือนเดิมนะคะเป็นเด็กที่คุณครูเห็น ตอนที่น้องยังเรียนอยู่กับคุณครูเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะก็มีคนฮักคนแพงเขาหลายแล้วนะคะเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อันแล้วลูกสาวเพิ่นก็บอกอันได้ยินว่าบอสโจเพิ่นเจ้าของวงเพิ่นสิพาอุ๋งอิงมา อ่ามาหาอยู่ได้ว่าซั่น ถามว่าอยากให้อยากอยากเจออุ๋งอิงบ่ซั่นถามถามว่าอยากเจออุ๋งอิงไหมก็อยากเจอคุณครูว่าอยากเจอแต่แต่ว่าก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลา ทำมาหากิน เพราะอ่าเขามีอาชีพเพราะเขามีอามีอาชีพทำงานเขามีความสุขดูเขามีความสุขในการทำงานเราก็ดีใจแล้วละเราบอกดีใจแล้วละเราบอก นี่แหละเป็นความเป็นของ ของคุณครูนะคะคุณครูเมื่อเห็นลูกศิษย์มีความสุขก็มีความสุขแล้วและอีกหนึ่งก็อยากไม่ให้เสียเวลาด้วยนะคะ แค่ดูห่างๆเราก็ดีใจภูมิใจเราเว้านะ โอ้ยเด็กยินคำนี่ปอแดงก็น้ำตาไหลนำ เราก็ฮักคือลูกเอาผู้หนึ่งอะล่ะเพราะคุณครูกับลูกศิษย์เนาะ นะคะอยู่ในใจตลอดเราแบบ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องการอะไรจากเขาเราเว้านะนั่นแหละเป็นความรักความฮักความแพงที่ให้ให้โดยไม่มีข้อแม้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะขอให้เขาเจอในสิ่งที่เขารักเขาชอบ เขามีความสุขก็คือความสุขของเราก็โอเคแล้วเราเว้านะ โอ้ยคำบอกของคุณครู สุดยอดมากๆประทับใจกับคำพูดซาบซึ้งใจนะกับคำพูดของคุณครูมากๆเลยนะคะ ค่ะเป็นคำพูดที่แม่พิมพ์ของชาติคนหนึ่งพูดออกมา จับได้ใจความและมันมันฟังและมันอิ่มใจฟังและมันประทับใจซาบซึ้งใจจริงๆที่มีความรู้สึกต่อลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ ที่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ถูกปั้นมากับมือตัวเองประสบผลสำเร็จแล้วนะคะคอยดูอยู่ห่างๆ นะคะดีใจหลายนะคะน้องอุ๋งอิ๋งได้ครูที่ดีมากเลยคุณครูนภาพรอุ่นชัยขอเชิดชู คุณครูนะคะความดีของครูนี่แหละศิษย์ได้ครูดีอบรมสั่งสอนมานะคะน้องอิงถึงมีวันนี้นะคะและวันนี้น้องอิงก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากที่อยู่กับคุณครู และและและตอนนี้มาอยู่กับวงสาวน้อยตลอดระยะเวลาที่สี่เดือนที่พวกเราได้เฝ้าดูความ ความเป็นมาความประพฤติของน้อง น้องก็ยังมีครบทุกประการที่คุณครูเคยเห็นน้องเมื่อน้องอยู่ อยู่ชั้นประถมอยู่กับคุณครูนะคะสุดยอดจริงเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเป็นเด็กที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย ตามที่คุณครูเว้ามาน่ะ โอ้ยคุณครูเอ้ยปอแดงก็น้ำตาไหลนะคุณครูคำว่าคุณครูซาบซึ้งใจหลายๆนะคะซาบซึ้งใจมากๆแล้วก็ซาบซึ้งใจน้ำตาไหลน้องอุ๋งอิ๋งเอาเงินให้ยายครูบาทสตางค์เลยบ่เก็บไว้จักบาทเลยเพราะอีหลาเอ้ยอีหลาคือเป็นคนจบคนดีคักแท้เอ้ยอีหลาจงรักษาความดีความความดีของอีหลานี่ไว้ตลอดไปเด้อล่ะอีหลาเด้อนะคะขอให้อีหลามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ใน ในวันข้างหน้านะคะรุ่งเรืองตลอดไปพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจอีหลาแบบอยู่แบบห่างๆเหมือนคุณครูเพิ่นว่าหั่นล่ะ มีความสุขแล้วก็ดีใจกับ เขามีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ปะแดงก็มาเอา ความเว้าของคุณครูนภาพรอุ่นอุ่นชัยนะคะครูที่คอยอบรมสั่งสอนน้องอุ๋งอิ๋งคอยปั้นให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ ได้รางวัลนะคะพาน้องอิงไปประกวดร้องเพลงจนได้รางวัลมาสามรางวัลนะคะเป็นแชมป์สามสมัยระดับประเทศมาบอกให้ฟังในความรู้สึกนะคะที่เพิ่นเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมีความรู้สึกน้องอุ๋งอิ๋งแบบไหนอย่างไรนะคะมาบอกทุกท่านได้ฟังนำเริ่ม เป็นกำลังใจกับปอแดง ชาแนลด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ